ข่าวไฮส์ลูมานิเก้คณะกรรมการของไบเยิร์นมิวนิกยืนยันว่าสโมสรตนมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับฟลอเรียนเวียร์ตซ์กองกลางตัวรุกคนเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนสตาร์ทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เวลานี้กำลังเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป ซึ่งหนึ่งในนั้นคือบาเยิร์นหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นต่อเนื่องกับต้นสังกัดทำได้ สิบห้า ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์สำหรับผมแล้วฟลอเรียนเวียร์ตซ์เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมสุดในเยอรมันณตอนนี้ ซึ่งผมเองก็ไม่อยากปิดบังความจริงที่ว่าการเซ็นสัญญากับเวียร์ตซ์คือเป้าหมายของพวกเรา ทุกคนที่บาเยิร์นต่างมีความเห็นตรงกันว่า นี่คือนักเตะที่เราอยากเซ็นสัญญาด้วย ไม่ใช่อยากทำให้เลเวอร์คูเซ่นอ่อนลง แต่มันเป็นการเสริมแกร่งให้กับทีมเราต่างหาก ลูมานิเก้กล่าวทั้งนี้เวียร์ตซ์ปัจจุบันเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นไบอารีนาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้น